านอาหารนะแล้วก็เพื่อนเขาสาธิตคือเขาบอกว่าอันนี้คือมันจุ่มน้ำแล้วว่าเป็นผ้าเช็ดมือขึ้นมานะคะนี่เราก็ไม่รู้ครั้งแรกไม่ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ใช่
กินไม่ได้นะคะคุณอ่ะ
อุ๊ย
จุ่มอ้าวมีการพองตัวค่ะ
เมื่อกี้
อ่ะได้ละ เอาละเช็ดสิคะ สาธิตค่ะ ปาจีโด โอ้มันเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นการอัดใช่ไหมทำให้มันแห้งว้าเช็ดมือค่ะก็ไม่ได้เช็ดหน้าลืมผิดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ผิดค่ะผิดค่ะอย่าเช็ดมือนะคะแล้วก็คือกินเข้าไปเลยค่ะเอาไม่ใช่
<laughs> กินไปด้วย
<laughs> เออ
อยากอ่อนมือ
โอเคค่ะ
เอานี้ให้เพื่อนนะคะ
โอเค มันคือ เฮ้ยมันเป็นเรื่อง อันนี้คืออัน
มันกลิ่นมัน
นี้กินได้
ค่ะปลาเก๋าหมดค่ะ
ปลาเก๋าหมดเอาปลากระพงค่ะ
เอาอะไรนะ
ว่ากระเทียมเป็นตัวนะคะ
ค่ะ
จ้า
ปลากระพง
ปลากระพงก็ได้
เออสาม
เออ
เปลี่ยนไหม
เอาสามรส
สามรส
โอเคค่ะ
ลูกค้าเมื่อกี้ที่เป็นมังสวิรัตินี่คือไม่ทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ไว้น้ำมันไปหมดแล้วมันดูดน้ำเรา
อะไรคะ
จะได้ฆ่าเชื้ออย่างนี้หรอนี่ค่ะทุกคนน้ำมันกินน้ำหมดแล้วค่ะเหลือแต่ตะไคร้ค่ะ
เบียร์ใส่
คือตกลงนี่ใครเขาไว้ให้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพื่อนอมเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
หอมมากเลย